สวัสดีครับวันนี้ผมพามา ดูการทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะตัดทุเรียน
เนี่ยวันนี้วันวันวันอาทิตย์ที่เอ็ดนะครับ เรามาดูส่วนมอ มาเล่น ไม่แก่ไม่ตัดนะครับ นี่สวยปะ ลูกสวยๆนะครับ ส่วนนี้ ปิดจบไปที่สามแสนนะครับสามแสนนะครับเพลงนี้เหมา ไม่ยกอะไรออกนะครับยกแต่หญ้าอย่างเดียวครับ ยกแต่หญ้ากับหนอน ไป
สวัสดีวันพุธที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หมอนทองพัทลุงค่ะ
บินไม่ได้เลย เอา
การันตีนะคะ เนื้อเหลืองแปลบหมุนลูกให้ดูหน่อย
ไม่กุมเหมือนมึงตักคือแล้ว กุมอย่างเร่งเลย มา เอา โอ้โห เอา เก๋ไหมครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ นี่ น้ำนมไข่ สวยๆ ไม่ตัดเนื้อนี่ตัดเนื้อไหนกับสมาชิก ทุเรียนเขาพับผ้าพัทลุง
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
นี่ครับ ไปจีนนะครับไปจีน
แล้วก็บ้านมันมีมีอะไรยัง
ว่านจุ่ม
พัทลุงหวานเจี๊ยบ
ตาตัดกระดาน
เมาอ่ะ แต่เช้าเรียนจิบตันเดี๋ยว เห็นว่าเรียนจิบตันมีอยู่รถด่วนของคันพ่อวะ
เรื่องไหมครับเรื่องไหมครับ
แต่เช้าไปไปตัดเดียนโบ้เดียวยาว
เรื่องไม้ธรรมจิก
ไปตัดเดียนโบ้เดียวยาว